ทำแทรม <laughs> ครับสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีผีจับหัวไม่ใช่ผีจับหิวจับหัวครับผมสวัสดีครับผมตอนบ่ายๆแล้วครับเนาะโอ้ยนี่ครับเป็นตาไปอันนี้เป็นตาเด็กผสมครับเบ้ยมีเล่นข้างเดียวครับผม นี่ครับผมเบ้ยนะโอ้มาครับสิพามากินข้าวแซ่บๆอันนี้ผมใส่ว่าเมนูต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บหนังงัวหนังควายครับผม <laughs> หนังควายครับผมหนังงัวครับผม อืมขาดไปเลยครับต้องเปรี้ยวครับรสชาติต้องเปรี้ยวจี๊ดนี่ผักผักประดับประดับจานมาครับนี่หวานยังบ่ครับนี่ครับผมแต่ไข่นวลครับมันแซ่บอยู่แล้วละแต่ว่าแซ่บคนป่วยครับผมนี่บักนาวนะครับเนาะมันนาวแป้นสูนเนี่ยบักนาวแป้นนะครับเนี่ยสมเป็นลีดหอมสมเป็นรวยครับผมเนี่ยมาผมจะบีบใส่แบบนั่นล่ะอืมอย่าบอกใครเชียวครับผมไม่แซ่บที่เดิมครับพิกัดเดิมหมอก็คนสวย นี่ครับผมผมเห็นแล้วไม่ไหมพันเนี่ย อืมขาดจะว่าเด็กเบียกแล้วมันนอนนอนน้ำลายปัดน้ำลายแตกพักๆครับเนี่ยนี่อ๋อบรรลุบรรลาเขาแล้วครับเนาะกินน้ำทงน้ำทานนี่แหละผมก็ได้ ชีวิตไม่ <coughs> ชีวิตไม่หรูครับชีวิตติดดินครับโอ้น้ำตาจะไหลผู้สาวสุน้อยนี่ครับผมกินข้าวแล้วสิไปตัดฟืนนะครับตามพญแปรมาครับทีนี้นั่นล่ะรับจอบครับผม ได้เงินอีกคือเก่า <laughs> เอาเป็นหยังกระสร้างผมเนาะว่าถ้าผมหาได้เนาะนี่ครับผมอ่า อื้อหือเดี๋ยวบอกใครเชียวครับผมเพราะเขาทำมาที่เขาแล้วครับนี่อื้อหือนี่ละอืมขอขอคันคันเสียงเสียกินแบบนักเล่นกันนะจังบาทนะผมเนาะเนี่ยเป็นได้พระเจ้าว่าครับพระเจ้าว่าเป็นได้พระเจ้าทำหน้าเขาไปกินแบบ ผมไม่กินผมไม่ผมไม่เห็นรู้แท้จริงละอืมอืมวันนี้เข้าไปแข่งครับผมอื้อหือจะบอกใครเชียวอืม ว่างครับ อืมมันกับฟ้าร์มผมเขามาสร้างไว้แล้วว่าตัวหนึ่งเขามาจะไปสร้างไปเอาไปขอจับเป็นนะครับว่าจับตายไปแล้วเพื่อจะไปเพียรพิธีขึ้นบ้านไม่สักอย่างนะครับ ว่าบางทีเนี้ยมันเนี่ยมันจะมีเขามาเข้าฝันนะครับว่าคนมามาเข้าฝันว่าเขามาบอกกันชั่วๆๆจะกินหนูที่อะไรสักอย่างแหละเพิ่นมาถามหาผมหันเนาะว่าเพิ่นจะเอาไปสะเดาะเคราะห์อีกสักอย่างนะครับในขึ้นบ้านไหม มันจะมีแต่หนูพอพันไม่พันเนาะแต่ว่าผมเห็นตัวหนึ่งคันเป็นปกติผมขายอยู่คูหนึ่งอีกคูหนึ่งประมาณตามราคาทั่วไปนะผมขายราคาถึงคูหนึ่งเจ็ดร้อยครับผมเป็นหนูพันมันเป็นหนูพันเขาแล้วบอกอยู่ตัวขายคูละพันสองพันแบบมาเดี๋ยวผมจับให้เราตัวหนึ่งก็จะกินราคาธรรมดาครับไม่คิดแพงดอกคนแบบเดียวกันนะครับเนาะแต่ว่าคันเป็นผู้อื่นคือว่าไพ่กับทางที่ว่ามันผมแยกคู่ให้นี่แม่ก็เดี๋ยวรับปากแล้วมาเราเรามากินงัวนี่ครับเรามาเบิ่งเราว่าติดต่ออุดหนุนน่ะนี่ครับเพิ่นก็ได้ให้เราไปได้ราคาตัวละที่คิดตัวละร้อยห้าสิบบาทครับ คือที่ว่าแพงได้ทราบว่าถ้าผมอธิบายตอนอธิบายเราฟังนำพอมันเป็นหนูแม่พันธุ์พอพันธุ์ที่ผมคาดไว้ที่เอาว่าจะผสมพันธุ์เป็นชุดหนาเพราะเป็นหนูบ้านเขาครับ อันนี้หนูเป็นหนูเลี้ยงหนูที่ว่ามาจาก ผมเป็นงานก่อสร้างนะครับผมได้มาไปเอาถือข้อเพิ่นเพิ่นขายแม่ไม่ผมผมผสมหนึ่งหรือสองคู่นะครับหรือสองคู่นั่นแหละครับต้องมาให้เรา นี่ครับผม นี่อืมอย่าบอกใครเยอะแล้วก็ไม้เฟียนครับรุ่นน้องพี่หนึ่งเฮียชาติครับประชาติครับวิทยาชาติกันปรุงครับ ผมเขับไปเลยน้ำเดี๋ยวจะสั่งหนูไปกินโรงเทียนน้ำโลนึงสามร้อยบาทครับเป็นไงแน่นอนจะว่าว้าว นี่ฮะต้มหนังควายแหงวัวครับผมอื้อหือถ้ามันมีเขียวเขียวบ่แหลกเลื้อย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 ครับให้กันมาครับอืมน้ำตาจะไหลครับผมแซ่บแซ่บจริงแซ่บจังครับกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปแม่นบ่ครับเพิ่นไม่ไม่ถนัดสีเพิ่นว่าเนาะครับผมอื้อหือเมื่อไปครับอื้อหือจะบอกใครเชียวใครครับโอ้ยนี่เป็นเด็กสักหน่อยอื้อหือถึงแล้วต้องผมกลัวเป็นด็อกเตอร์เนาะกับหัวฟูๆครับอืมตามมีเรื่องกันนะครับเรื่องขันเรือไปจำ <laughs> มาเป็นไงชู่ๆครับผมกินแบบผู้ดีมีมารยาทอืมเดี๋ยวไปเห็นหุ่งครับผมนี่ดีกว่าอืมปฏิโทรอดจำนะอือจะเบิ่งหากันหามันจนมันจะล่มทางแพทย์นะต้องทางแพทย์มันถ้าเห็นหน้าผมไปดูว่าอืมไงหลุบรอดไปกินหน้าวันนั้นเนาะครับอย่าบอกใครเชียวผมอื้อหืออืมอืมอื้อหือกินแล้วก็กินไปก็ทิ้งไปครับเนาะอืมชิวๆกับแฟนครับแฟนผมมากให้นะแปลงๆเลยอืมโอ้ลมไปเวอร์ครับคือถือฝนจะตกนี่แหละอื้อหืออ่า อื้อหือโอ้โหเหมือนกันได้อื้อหืออ่าแซ่บผมชิวๆกับแฟนครับผมอื้อหืออะลองเห็นได้กินนะครับแซ่บบ่ได้ผมว่ามาแบบปลึ๊บๆครับผมอื้อหืออ่ามันจะเต็มเหนียงแล้วครับผมขอบคุณกล้องพี่ผมแฟนแดดครับผมอือหืออ่ามันจะเต็มเหนียงครับอ่าอื้อหือไม่อยากจะพูดครับผมอ่าโอ้อื้อหือมันจะเต็มเหนียงแล้วครับอืม เลยคุยนะครับผมโอ้แซ่บดีอืมอืมอืมอ่าเฮ้ยแม่อ่าโอ้โอเคครับผม ยิ้มแอ่งแป่งโอ้ยอืมเรือทักครับผม รักเธอ สวัสดีครับผม